สวัสดีจ้า
อาแม่หนาว
มาถ่ายคลิปสั้นๆถ่ายถ่ายคลิปสั้นเฮาเบิ่งหลังบ้านพากันเฮ็ดหยัง
อาแม่ อาแม่หมาเฮา
หมาเฮายังล่ะลูก
หมาเฮากำแพง
ว้า หมาเฮากำแพง โอ้เข้าเจ้ามีไฟมีเฮียนแล้วพุ่นทำอะไรกันคะ
บ่บอก
กุ้งเผาจ้า
ซักผ้าอยู่ครับ
ซักผ้า โอ้ผ้าคือตาแซ่บแท้วะ
ไม่ใช่ผ่ากุ้งนะเนี่ย
นี่เพิ่นย่าง พี่น้องข่อยมาข่อยมาย่างกุ้งแล้วเด้อ
ไม่ใช่ผ่ากุ้ง
ตอนนี้อยู่
เออ
พม่าแล้ว
เพอเพอสีม่วง
ค่อยอยู่ย่างกุ้งแล้วนะอืม
เพอเพอสีม่วง
มาย่างกุ้งค่ะ นี่
โอเลนส้มสี
แต่แซ่บแท้
โอเลนส้ม
ว้าย
ใบสีขาว
มันเห่าเป็ด
ปูนกุ้งตัวใหญ่ ๆ จ้า
เอาเผอสีม่วง
โอ้โห
เพอเพอสีม่วง
Green
สีสีขาว
red
ไอเอ็นสี
แม่ได้โฮดอยู่บนต้นนั้นน่ะแม่
yellow
เรื่องสีเหลือง
มันเข้าบ่ได้แล้ว
sky
หอเด้มเอาตะปู
บาสีแถว
นะ
ออกก็โฮดได้เลย
อันนี้กุ้งตัวเล็ก
sky สีเขียว
อันนี้กุ้งตัวเล็ก
sky สีฟ้า
อันนี้กุ้งตัวใหญ่
ปเผอสีม่วง
พากันเฮ็ด กินข้าวแรง กินข้าวแรงก็นี่ค่ะย่าง
กระกุ้ง
ตบปากผมแป๊บสีด้วยนะหาขยะอีกแล้ว
ย่างกุ้ง
มันจะตีมันกี่ทีนึงละ
ย่างกุ้ง กินข้าวแรงก็พากันย่างกุ้งค่ะโอ้เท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 
สวัสดีโทสวัสดีเทเทน่ะ
น้ำมื้อวันที่ยี่สิบเก้าจั่งเอามาเพิ่มอีก
เออ
ห่าเที่ยมันบ่
อืมกุ้งตัวน้อย
กุ้งขาว
กุ้งขาว
หาคิดไปฮอดมือพุ่นนะหาคิดแล้วกินมื้อเลี้ยงนี่
นี่เด้มันนี่เด้ก็เดี๋ยวกินมื้อแรงกันนี่เด้
กินยังนี่
เก็บไว้แช่น้ำปลาไง
อืม
เก็บไว้เก็บไว้ตีหลาไปตำส้มตำพวกนี้มา
บัว
สิเก็บไว้เฮ็ดหยังไปซื้อใหม่คันอยากกิน
แม่เราว่าเราอยู่ซื้อไม้ก็เฮ็ดเบิดเลยแม่เราบอกเองละ
แม่
เราเอ่ยปากแล้ว
พโนกุ้งจิ๋ว
ฮะ
ซื้อปลาหมึกให้น้ำหน่อยเด้อ
ฮะ
ปลาหมึกความเด้อ
มาไปเอาปลามือขนาดนี้มาไปเอามาบึกมาบึก
ปลาหมึกน้ำ
ปลาหมึก
อันนี้ของยายนุเอามากอะเฮ็ดของยายนุให้เบิดโลดตัวเนาะ
บอกของแม่แม่ของแม่แม่ว่าสิซื้อให้มื้ออื่นแม่ก็ปลาหมึกน้ำแน่
บ่ บ่แล้วซื้อให้กินดูเหรอ
แถมปลาหมึกให้น้ำแน่สิจ้ะ
แถมปลาหมึกบ่
โอ้ยธโนระวังเดี๋ยวเก้าอี้ล้มแม่ล้มใส่ไฟนี่
เโนทำดีๆสิลูก อันนี้ตัวใหญ่แซ่บดีอยู่แสดงว่าอันยายนุซื้อกุ้งอันนี้มาแค่โลเดียวเด้ตัวนี้ โลหนึ่งสองโลบ่
น่าจะอย่างละสองโลนี่แหละแม่เพราะว่าตอนที่เทลงมันเท่าๆกันเลย
เออ อันนี้สองโล อืม เบิ่งสองตัวนั้นมันกัดกันอยู่
ก็ได้ไงก็ทำเมื่อเช้าไปอีก
กัดกันตั้งแต่น้อยจนใหญ่
อืม อันเมื่อเช้าน่าจะโลหนึ่งแกแยกอีกถุงหนึ่งอันเมื่อเช้าเป็นกุ้งไซส์นี้ กุ้งขาว
กุ้งไซส์นี้ใช่ไหม เนี่ยแหละกุ้งกุ้งไซส์เนี่ยแหละที่เขามาทำไอ้เป็นกุ้งไอ้แช่น้ำปลากุ้งไอ้นั่นอะที่มีมะระด้วยอะไรนั่นอะ
นั่นน่ะนะ อืมกุ้งแช่น้ำปลา
แม่กินเป็นนะ ถ้าเป็นอันเนี้ย กิน
แม่มันเหลืองก่อนไม่ค่อยพลิก
อู้แซ่บ
นี่แหละพลิกไปมาเดี๋ยวมันก็ตุกเอง
เพราะว่าพลิกแค่สองรอบให้มันสองรอบปุ๊บเสร็จเลย
อืมสองรอบก็เสร็จปั๊บเลยใช่ไหม นี่อันนี้คือ เสร็จแล้ว เมืองดูมันหยอกอหยังกันเบิงเบิงโอ้ย
มันดีใจ
ปุ้มปุ้ยแป๊บซี่
เห็นคนมามันดีใจไม่เห็นบอลขวนไม่เปียกเลยนะ
เออ
แต่แปลกเด้
มันกวน
อีแป๊บซีมันเป็นหยังก็บอกเบง
มันเป็นอีหยังก็บอกแบ่งว่าแต่
มันจำมันจำมันนั่นละมั้งที่ว่าอุ้มมันแล้วก็พ่นบุหรี่ใส่น้ำมันมันก็เลยจำ
เออมันก็เลยจำมันแค้นใช่ไหม มันแค้นฝังลึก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 เลย
โอ้หอนแห้งเลย
ห่อนแห้งมันวะเออหน้าตาคนย่าง
คือคือโอมพ่อค้าขายกุ้ง
หน้าตาคนย่าง อืม
สองผัวเมียชูสู้ชีวิต
โอ้แต่ปลาหมึกก็ยังเก่งอยู่ของมะยม
เก่งเก่งย่องไผย้อนมึงอะไรกินอยู่
งานมะยมล่ะมะยมกิน
สมมติว่าอัน
มะยมให้ได้กินดูโพด
สมมติว่าขาย
ร้านบอกว่า ร้านบอกว่าบ่กินบ่กินเฮ็ดให้แต่ร้านกินอยู่เนาะ
มันเหลืออยู่หาไม่กะแทนที่สิขายมันได้เงินบ่ได้ได้ไปอยู่นำบักอุ่ม
ร้านบอกโอ้บ่เอาบ่กินบ่กิน กินโลดกินโลดเอาเรื่อยๆสิเฮ็ดให้พุ่นน่ะ
เออเออ
ไอ้ยมน่ะ
เบิดซ้ำกำไร
ก็เลยบ่ได้กำไร
เลยขาดทุน
บอกโอ้ย
คันว่าขายรองเท้าคือกันเด้ ขายรอง
อ๋อบักลาบักลาลองใส่ลองใส่เบิ่งบอกร้านก็บอกโอ้บ่บ่ใส่บ่ใส่
ขะ รองเท้าน่ะ
คุ้มให้ร้านใส่อยู่น่ะ
บักอมใส่บ่ซ้ำวันหนึ่งเนี่ย วันหนึ่งใส่ไปซะสามสี่คู่ ไม่ซ้ำจะขาดบ่ขาด
บักคำผาน
บักคำผาน คำผานเอ
บ่เป็น
เปิด
้ย
น้ำไม้ย่อมล่ะ
เพลงนี้ดิ เปิดเพลงนี้ดิวมบักคำผานเลย
เป็นน้ำไม้ย่อมล่ะบ่ใส่บ่ใส่บ่นั่นไม้ย่อมก็เที่ยวออกมาให้แตหลานใส่
ว่า ว่า เขากลับแล้วอุ้ยน่าทานมากสีเหลืองเอ่ยหุย
เอ้ยเฮ้ยวัดเอ้ยเฮ้ยขยายคำว่าเอ้ยเฮ้ยเลย
อืม เอ้ยหุยแปลว่าหยังล่ะพี่น้องคำว่าเอ้ยหุยเพิ่นเด้เพิ่นใส่มือเพิ่นเด้เพิ่น
ฮ้อน
เชฟกระทะเล็ก
เออเชฟกระทะเหล็กใส่มือเพิ่นเด้เพิ่น
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกุ้งเผา ตอนนี้เชฟกำลังพลิกกุ้งไปมาไปมา
เออ เชฟกำลังพลิกกุ้ง
ออกมาในฮ้อน
พร้อมกับ
สรุปแล้วเชฟก็เลย
ฮ้อน
ต้องใช้อุปกรณ์
ใช้อุปกรณ์ในการช่วย
ใช้ใช้อุปกรณ์ช่วยมือ มือมันฮ้อนก็ต้องใช้อุปกรณ์ใช่ไหม
ตอนนี้เชฟปิ้นกุ้งไปแล้วสี่ห้าตลุม
เออ ปิ้นแล้วปิ้นอีก แม่แม่ปิ้นแน่แม่ว่าติลูกๆกับปิ้นทำไมว่าติโซ่อยู่นี่แหละพี่น้องพากันย่างกุ้ง โอเคปะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งหน้าบ้าน
ไปแท้
นะไปเบิ่งหน้าบ้านว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังกันอยู่หน้าบ้าน
อยากกินเบียร์เว้ยขอเงินเนี่ย
เอ้ย ได้กินแล้วเด้
โอ้ยพันได้กินอยู่
ว้ายอัน
เข้าไปนอน
อันเอ้ยแม่ซื้อให้ขวดน่ะนี่คือว่าอันกิน
อ๋อน้ำมืออื่นแช่ฟิตไว้มันอันนั้นให้มันเนี่ย
อื มสิไปแช่ฟิตเลยมันสิแตกปึ้ง
บ่แตกพี่ไม่ค่อยแช่ฟิตให้มัน
อย่า
ซึ่งไม่ค่อยแช่ใส่น้ำแข็งเป็นก้อนติด
บ้าบ่ บ้าบ่น้ำอันน้ำใส่แฟฟิต
ลีลีมันแช่ฟิต
แช่ฟิตนั้นสิแตกโปก
กระถามเขาเจ้าในเน็ตดูลี่เขาให้แช่บ่
คันแช่ฟิตแล้วคันแช่ฟิตแล้วสิกินจังไดสิบ่เป็นน้ำแข็งบ่
มันบ่แข็งมันจะเป็นมันจะเป็นเนืดๆมันจะเป็นเนืดๆลงจิบเพียวๆ
บ่ โอ้ยผู้ใดเคยกิน บอกนะพี่น้องข่อยละว่ามันบ้าอยู่ผู้เดียวเนี่ยเนี่ยเนี่ยบ้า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 อยู่คนเดียวเนี่ย
แม่อย่าไปถามเขาเจ้าสิว่าแม่โง่เขาพากันกินทั่วโลก
ฮะ บ่ ไผกินทั่วโลก
เขาพากันเฮ็ดกินทั่วโลก
บ่ว้ายแม่นบ่คิมนั่นคิมยังโมโห
อ้าวมันอย่าเปิดในเน็ตดูดิพวกนั้นเขาพากันซื้อรีพวกนั้นไปแช่ต้องฟิตแล้วกิน
ว้าย ว้าย
เคยเห็นเคยเห็นแต่เขาแช่แค่แป๊บเดียวไม่เคย
เพียว
เออ
ว่า
ๆอืมหรือว่าบางคนเขาเห็นไหมที่มัน้เป็นถ้วยอ่ะเขาเอารีไว้แล้วก็ให้ให้
เออ เอ ย กูไปดอก กูกินน้ำสูบ่เป็นกูไปทางผิดดอก
น้ำแข็งอ่ะ แข็งติดรีเลย
อันนั้น
โอเค พี่น้องเฮามาหลังบ้านเว้ากับลูกชายข่อยฟังบ่ฮู้เรื่องภาษาวัยรุ่น วัยรุ่นวัยรุ่น เบิ่งทางนี่ เอ้ย ทางนี้มันคืออะไรไฟระยิบระยับ เบิ่งพากันนั่งอยู่หน้าบ้านระยิบระยับ นั่งอยู่หน้าบ้าน นั่งกินเขาวอยู่หน้าบ้าน พี่เบิ้งเบิ้งไอ้ดวงอีเกิ้งเอ้ยตะเว้นขึ้นก้อนบักลูกบักใหญ่พุ่นน่ะน่ะสวยงามนะคะทุกคนพุ่นน่ะเห็นบ่งามอีหลีได้อจ้ะพี่น้องจ้าคันซุ่มแล้วมันแจ้งแม่นไหมคันซุ่มแล้วมันแจ้งแม่จ้าเฮ็ดจังใดฮะเอาเอาลงเดี๋ยวเดี๋ยวปรับ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ จะปรับเสียงลง ปรับเสียงลงทุกคนจะได้เห็นความสวยงาม นี่เห็นบ่สวยงามมากนะคะทุกคน งามอีหลี ดวงบักใหญ่ได้พี่น้องแต่ว่าอยู่ในกล่องอะเบิงในกล่องมันส่งหน่อย แต่ว่าเบิงด้วยตาเปล่าตรงนี้มันลูกใหญ่มากนี่อีเกิงสิเอิญอีเกิงคือเอิญอีหยังฮะลูกใหญ่มาก นี่ปาดเบิงไฟระยิบระยับมากเลยนะคะ เบิงพากันนั่งอยู่หน้าบ้าน คุณแม่คุณคุณเด็กน้อยมันพากันเฮ็ดหยังบุอยู่ข้างใน นี่กลับมาแสงเดิม <laughs> กลับมาแสงเดิมนะคะทุกคน เพราะว่า กล้องนะมันเวลาเขาถ่ายอีหยังนะมันคือแจ้งเถอะฮึบ่เข้าใจ กล้อง iPhone นะคะ iPhone ธรรมดา อืม บรรยากาศย่ำคืนเบิงคันบรรยากาศย่ำคืนเขาส่องไปยังสิกะแจ้ง เบิงในโทรศัพท์แจ้งจ้าพี่น้องจ้ามันบ่มืดย่างมาแล้วพุ่นย่างมาแล้วย่างมาแล้ว
มือใด
ย่างมาแล้ว คุยอิหยังกัน คุยอะไรกัน ละเขาสิจัดปีใหม่ จัดใส่ปีใหม่
แม่แม่ถ่ายไว้ตรงนี้ด้วย
โอเคค่ะ เอาคลิปนี้ก็เอาเดี๋ยว ไปซ้ำนี้ก่อน ดูไปยาวๆ ดูตอนกินข้าวนะคะ กินข้าวไปกินข้าวเดี๋ยวจะไปกินข้าว เดี๋ยวดูกันว่าเราได้อะไรกินข้าวกันนะคะ
แบบนี้เลยหืมมันหยอก
เอากุ้งไม่ไม่เกิดกุ้งฮะ
ถึงเวลากินข้าว
แต่แล้วของมากินเนี่ยเดี๋ยวไปให้รอกิน
พัดมีกินกับข้าวแซ่บๆอืมคุณแม่ กินได้หลายแม่
กินอะไรเลือก
กินเยอะๆค่ะโน่
กุ้งกุ้งกุ้ง
อร่อยไหมคะ
กุ้งตัวใหญ่ๆ
อืม กุ้งตัวใหญ่ๆอืม
ไปแล้ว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 
หวานเจี๊ยบกุ้งใหญ่ ๆ เลยค่ะ มามาจ้า
อ่า
เฮ้ยไปไปยำหอยนางรมก็มีจ้า
กูสิอ่อมมาสักไป
อื
หอยนางรมยั่วๆจ้า
ม
มันมีแซ่บ
มื้อนี้แซ่บไหมมะ
เยอะกินหัวเป็นปะ
อืมอร่อยไหมลูก
หัวกุ้ง
หัวเปีย
อืม
เอามานี่เอาออกมามา
ไหมไอ้ หัวเปียไหมไอ้
อย่าหัว
มามีกินไข่
ยังหัว
มามีกินหอยนางรมไม่เป็นมามีก็กินไข่เอา
นี่ไก่เขา
แกไม่ไอ้ได้เลยใช่ไหม
ตัวน้อยกินยังล่ะ
หัวเปีย
อืม
ไข่เด็ด
กุ้ง
กินกุ้งกินหมูกินไข่
เอ้า
อีหยังก่อนนั่นเลยกินข้าวอิ่มกับกี้ข้าวโป่ง
อืมกี้เขากี้นี่แหล้วมันเหลือนี่ถ้าใครเขาโป่งกินเขาโป่ง
อันนี้มัน
พัดมือไปกินหมูกระทะร้านเจน
มันจะเบิดแล้ว
ไม่แกะให้
ค่ะ
บุฟเฟ่ต์กุ้งหลายๆก็บ่พากันกินไอ้เจีย
เมื่อ ไม่เอาอีก
มึงบ่ได้กินจักอัน
เอาเขามาให้หน่อยนะเบิดไป
อันใด
มันเข้านั่งเรื่อง
คิวสวดหมดแล้ว
เมื่อใด
เมื่อไปกินหมูกระทะ
มาให้กินเนาะ
กินข้าวน้ำนะ
สอบมันอยู่เป็นหยังเอามาเรื่อยๆจ้ะ
ข้าวน้ำ
วันนี้ไม่เอา
วางไว้แม่วางไว้แม่
ไปเตรียมมันจ้ะ
นู่นมันขยะแม่ให้ไปขยะบ่
อืม
ใช่
อ่ะกินอ่ะ
บ้าบ่ เอาเมียน้อง
ไปมีพี่น้อง
อืมเยี่ยมงั้นก็ต้องมากินหอยนางรมอ่ะ
แจ่มมาเด้อพี่น้อง กินดีกว่า
อืมเขา
เคยกินดีกว่า
เว้ย
ครอบครัวมีซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้องเอ้ยครอบครัวน้อยๆครอบครัวมันใหญ่นี่แค่นี้แหละครอบครัว
ถึงว่ายาย
ขาด ขาดปีย่อม
อืม อืม
ขาพ่อจ๋า
อาพ่อจ๋านาโน่
แม่น ขาดพ่อจ๋า
ขี่มอเตอร์ไซค์วนบ่มีหอไฟ
ที่อะไรอยู่แถวนี้
หมามันบ่
อืม
อืม
กุ้ง
ลงไป
อืม
ไปสิมา
อิหยัง
วันนี้ย่อมสิมากินน้ำ
ขาดพ่อจ๋าเนาะ
นี่แม่ นี่แม่ นี่แม่
อื้อไปหาพญาเปียกแล้ว
ไปเลย
ไปไป
นี่แม่
ดีเด้
ยามวนพักเขา
อะไร
ปวดตรงนี้
กินกุ้ง
เออถ้ามันนอนก็อย่าไปยุ่งมันอย่าไปพ่อกับมันเพราะมันได้นั่งได้นอนแล้ว
กินกุ้งน้ำมูไปได้หรอก ถ่ายคลิปอยู่
กูแกะให้ไหม
อืม กินกุ้ง กินกุ้งไม่ได้อืมอยากกินตัวใหญ่ๆแม่
พี่น้อง
น่ะนั่นโน่
กุ้งล็อบสเตอร์
อืม
โลละเท่าไหร่มันสี่ห้าร้อย
เออสองสามพัน
กุ้งตัวใหญ่
ตัวหนึ่งตัวละพันเจ็ดพันแปด
อันไหน
กุ้งตัวทอแขนจะโน่
ตัวเจอตัว
กุ้ง
นี่
เป็นไง
lobster อ่ะ
ยังกระจับได้เหรอเขาว่าเนื้อมันแน่นดีตัวเดียวอิ่มอ่ะ
มันจะมีไส้ตัว เอ้ยสองตัว สองตัวแปดร้อยบาท
สองข้างเลย
เออ
อะไรอ่ะแม่
อืมได้กินกุ้งน้ำมูแล้ว
สีดำดำอ่ะ
ลูกไผ่แกะให้
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
สีดำดำ
อะไรพ่อ พ่ออยู่นู่น
แม่อันนี้อะไรอ่ะ
กุ้งกุ้ง
ถ้ามันเหลือ
ต้องออก
ขานี่มันอาขาขานี่
พ่อ พ่อ
หอยเหลือเพื่อนจะให้เกี่ยวอีก
เออเจียว
ไม่ได้กิน
อ่ะ
ถ้าก็นี่ยังยัง
ไหนไปมันกินนี่ใส่เลย
แมนอยู่มันยาม
มันวนเพราะเขายามวนเพราะเขา
งามนะ
นวลฟักผ้าเขา
แม่
มันมันเงา
ที่มันก็กินแล้วแต่ว่าไอ้แกะแต่ขนาดไอ้กินแล้วหัวคงไอ้กินแล้วมาทำ
เบิ้งกินยังไง
ข้าวน้ำแดงข้าวน้ำแดง
หน่วยกุ้งไหม
ไม่
อุ๊ยหัวหัวกุ้งตก
มาลูก
อืมอย่าว่อนแม่ลูก
บักเยกอ่ะน้ำหัวมัน
อืม
เพื่อนจะกินนะเพื่อนจะเหมือนมา
อ้ำเลย
ให้มันกินไว้แล้วอย่าง
กูไม่กินนั่นหรอกินเนี่ยหวาน
ต้นให้แม่เบิ่งเนาะ
ไม่จ่ายให้แบบนี้
ใส่เขาน้ำ
มันมักจะไปกินญี่ปุ่นหรอกมันมัก
ไปห้อง
เพื่อนสักหน่อย
ของใคร
ของเขาอยู่
แม่รักอืม
อืม กินได้ไรแม่ กินกุ้งแม่ว่ามันกินผักอ่ำ
เอามาเอามัดมันหน่อย
บ้างแม่ทำแม่กินกุ้งไม่ได้กินผัก
อ่ำอ่ำ
เขาไปหาเปลี่ยนอีกเนี่ยละเขา
โอ้ย
ยัง
แม่จีตามันบอก
เออ
เขาเย็นบ่น่ะ
อ่ะฝากปิดคลิปให้มามีหน่อย
ฝากแม่ด้วย
ฮะ
เขาเย็นยังไงบนเขาห่อนแล้ว
เอามา
ไปกินฝากกันเลย
ฝากกดไลค์
โอเค
กด subscribe
กดตะไคร้ซับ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 ให้มันแหลก
ปิดคลิปให้หน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอาเร็วๆ
บ่แม่นว่าได้กินไรเลยนี่
บ๊ายบาย
เยี่ยมเยี่ยมบ๊ายบาย
มาเราไปดูมา.